เออบอกเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่รักไม่
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนโหลดโปรแกรมอัดวิดีโอลงYouTube
แต่
กันนะคะ
อะไร
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
อะไร
ถึงยังไม่ทำเหี้ยเลย
กดเข้าไปที่ Play Store ก่อนเลยนะคะ
ไอ้นั่นน่ะแม่
ไม่อยู่ เขาก็มีตังค์
ถ้าพูดถึงทำมันต้องเป็นร้อย
ไม่คิดดูดิถ้าเขามีลูกหลานเยอะแล้วเขาทำดีเป็นร้อย
พิมพ์เข้าไปว่า
ตื่นเช้าว่า ไม่ได้ทำเหี้ยเลย
MOBIZEN นะคะ
ตื่นมากินเลย ประมาณ7 โมงเช้ามันกินแล้ว
เออก็นั่น
7 โมงเช้ามันกินแล้ว
มันมาอยู่กับเรามันไม่ได้กินนะเพราะว่า
มันตื่น7 โมงเช้ามันแดกแหละกินข้าวเสร็จแล้วมาเขาก็จะทำข้าวต่อ
ค่ะอันแรกที่มันเขียนว่า Samsung นะคะ
แล้ว ก็
กดเข้าไปค่ะ รุ่นอื่นๆก็ใช้ได้ค่ะ
กินทั้งวัน พออิ่มมันก็เดินลงมานอน
ไม่ใช่แล้วเขารวมกันหรือแยกคนละบ้านพี่น้องกันช่วยมาหาผัว
กดติดตั้งค่ะ
อยู่เขาอยู่ข้างล่าง พี่น้อง
แค่นี้เองนะคะง่ายๆ
อ๋ออยู่ข้างล่าง
โปรแกรมอัดวิดีโอนะคะ
อย่างเงี้ย บ้านเดียวกัน
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่รับชมคลิปนะคะ
แต่ว่านอนอยู่ข้างล่าง
ครัวอยู่ในบ้าน
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
อยู่ในบ้านอย่างเงี้ย
บ๊ายบายแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ครัวอยู่บนบ้านเอาแล้วครัวก็ ทำรวม
บ๊ายบายจ้า
ก็รวมกันรวมกัน
อ๋อ
ทิ้งแล้วก็